กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตามสัญญา 4-1-2-1-2 Narrow กับโหมดผู้จัดการทีมนะครับ เราจะมาแจกแท็กติกกันในวันนี้ ก็เอาง่ายๆเดี๋ยวอธิบายแผนนี้ก่อนว่าตัวไหนที่มีความสำคัญบ้างนะครับ มาดูกันที่แผงกองกลางเนี่ยมีความสำคัญสูงมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัว balance เกมแล้วก็ตัวขึ้นเกมที่ยอดเยี่ยมเลย CDM จริงๆ ถ้ามีตัว ยืนตำแหน่งดีๆ work rate ควรจะเป็น medium high นะครับ หรือไม่ low high เลยยิ่งดีแต่มันไม่มีหรอกนะตรงนั้นนะไม่มีหรอกนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย CM ขอให้เป็น high high หรือว่าเป็น medium high เป็น attack high แบบมาเกเลเล่อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ high medium เนี่ย โอเค ส่วนฝั่งเนี้ยฝั่งขวาแนะนำว่าให้เป็นกองกลางตัว balance เกมให้ยืนอยู่กับที่เป็น medium medium หรือ เป็น high medium ก็ได้นะครับ ส่วน CAM แนะนำว่าใช้เป็นตัวที่ยิงไกลดีๆ เพราะว่าแผนนี้ยิงไกลบ่อยมากนะครับ คุณจะใช้ซีดานจะใช้บัลลักหรือว่าเป็นตัวที่ผมเคยแนะนำไปอย่างตัววินเฟรดชาฮานะฮะก็ได้ LCM UCAM ได้แน่นอน กองหน้าขอตัวเร็วๆหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวค้ำนะครับ ส่วนด้านซ้ายขวาเป็นวิงแบ็กเนี่ย ผมแนะนำว่าจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวที่มันเติมเกมเยอะก็ได้ด้านซ้ายเป็นประเภทแบบเอ็มมานูเอลเปอร์ตีก็ได้นะครับ เพราะว่าซาเนติจริงๆ ผมเอาวางไว้เพราะว่าเตรียมตัวจะเปลี่ยน นะครับ มันไม่ work เลย มันไม่ work เลย ส่วนด้านขวาก็เป็นคาร์ลอสอัลเบโต อีกตัวหนึ่งวิงแบ็กผมแถมให้นะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือนูโน่เมนเดสตัวเนี้ย นะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ตัวเนี้ยเล่นดีใน Manager ผมเจอมาหลายรอบแล้วแต่ผมกำลังจะเอามันมาเล่นเนี่ย จะเอามาแทนซาเนติแล้วเอาซาเนติไปขายนะครับ เดี๋ยวไปดูแท็กติกกันนะ แท็กติก ตอนนี้ speed เนี่ยใช้อยู่ 2 นะครับ ใช้อยู่ 2 passing distance 1 นะครับ attacking แล้วก็ free ส่วนตรงนี้เนี่ย passing tendency บางครั้งผมก็ปรับ 3 บางครั้งผมก็ปรับ 2 นะครับ แล้วแต่ว่าจังหวะเกมเป็นแบบไหนนะ ส่วนใหญ่แล้วผมจะปรับ 2 หรือ 3 นะครับ 1 เนี่ยไม่เคยปรับเลย แล้วก็ cross 1 shooting 2 positioning free อ่ะ เกมรับ 2 1 2 เป็น cover นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเกมนี้ ด้วย passing tendency 2 ลงไปให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ดูรูปเกมว่าพอเริ่มเกมไป มันส่งเป็นแบบไหน ต้องการส่งเพิ่มไหม ถ้าต้องการส่งเพิ่มค่อยปรับนะครับ การปรับ3มาไว้มันดีตรงไหน มันดีตรงที่ คุณปล่อยบอทนอน แล้วคุณไม่สนใจ แต่ถ้าคุณนั่งดูแบบผมคุณปรับ 2 แล้วค่อยขยับเป็น 3 ก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณปรับ 3 ไว้เลยบางครั้งเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่ามันจ่ายบอลเยอะจนเสียบอลง่าย เราจะเห็นได้จากค่า การส่งบอล สำเร็จตอนช่วงท้ายเกมอะ
Bienvenidos y gracias por acompañarnos en este nuevo partidazo.
ครับ หรือว่า ช่วงพักครึ่งมันจะน้อยถ้าต่ำกว่า
Fernando Palomo y Marito Kempes les saludamos a todos ustedes en cualquier rincón del planeta.
85 ถือว่าน้อย มากนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเช็คด้วยนะครับเวลาเราเล่นเนี่ย
¡Qué partido que nos espera! ¡Qué espectáculo, Marito! Señores, a todos aquellos que nos gusta el fútbol,
เปิด ดูช่วงพักครึ่งว่า ค่าส่งบอลเรามันประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
somos muchos, nos encanta ver esta clase de partidos.
นะครับเพื่อความละเอียดจะได้ปรับได้ แต่เกมนี้ผมคิดว่าปรับ 2 น่าจะดีแล้ว เพราะว่าถ้าปรับ 3 ด้วย การเจอแผน 4 2 3 1 Y ตรงกลางเนี่ยมันจะส่งบอลเยอะ
Carlos Alberto.
แล้วมันจะโดนตัดบอลจากตัว CDM 2 ฝั่งของเขาได้นะครับ
Tito Drogba.
ต้องใช้อันเนี้ยความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยง
El rival que tuvo la pelota y era una posibilidad interesante.
ทะลุทะลวงไป บ้าง นะครับถ้าเน้นส่งอย่างเดียวอาจจะติด เพราะว่าแผนเกมรับเขาน่าจะดีนะครับ
Carlos Alberto. Ronaldinho.
โอ้โหโดนไหมน่ะ ฮา แลนด์กระโดดมาน่ากลัวมากครับโอ้
Los pies están en el lugar correcto.
โห
Ahí está la ventaja.
เหลือ เชื่อ
Una vez más en su brillante carrera, Zidane nos hace festejar un gol.
ลูกแบบนี้มันเกินจะ ไอ้นี่จริงๆนะครับ เกิน จะต้านทานมันไม่ใช่แผนอะมันไม่เกี่ยวกับแผนเลยครับ
Qué maestro dibujo.
เนี่ย
Y al final llegó, ¿eh?
มันโขกไป ให้เขายิงเฉยๆเลยครับ
Muy bueno el trabajo en conjunto y el gol prácticamente
เสียบอลครั้งแรกก็ โดนเลย
abajo del arco. Y acá seguimos con el partido 1-0.
ฝั่งตรงข้ามบุกครั้งแรกก็โดนเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงกลางเขายืนกันแน่นเลยครับ ถ้าเราจ่ายบอลนะ
Han llegado muy bien a quedarse con la pelota.
อยู่ๆบอลก็หลุดออกจากเท้าเนี่ย
No consiguen robar el balón y será lateral.
สมมุติถ้าเรา จ่ายบอลเยอะมันก็จะเป็นอารมณ์เนี้ย แต่เมื่อกี้เนี่ยคือแบบ บอกได้คำเดียวเลยว่า
มันล็อกผล
Zinedine Zidane. Un equipo que recupera es un equipo que está bien parado. Ahí le llega el apoyo.
เราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแผนนะครับ เราต้องพยายามดูก่อน ว่า
Hay que pegarle desde tan lejos.
แผนที่เราเซตอยู่มันมีปัญหาอะไร
Y ha convertido desde ahí en estos momentos.
ตรงไหนบ้างณตอนนี้คือเราไม่สามารถเจาะตรงกลางได้เลยครับ เราอาจจะต้องออกไปริมเส้นแล้วก็ไปเปิดเอา เดี๋ยวรอดูว่า
Hay falta, pero el árbitro dice adelante, continúe.
อีกสัก 15 นาทีในช่วงครึ่งแรกเป็น
Este árbitro no se adelanta a tomar decisiones.
แบบไหน นะครับ
Perdió la pelota United.
โอ้โหถ้าแทงข้างบนได้นะ กีเดอร์ล็อกบาร์ออกตัวเร็วกว่านี้สักนิดนึงก็จะดีมากครับ
Makelele.
เนี่ยอาจจะต้องไปเปิดเอาครับ ไปเปิดเอา
Didier Drogba.
ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่บัลลักยิง
Maldini para alejar la pelota. Ha pegado la pelota en un defensor, será córner.
ไปเปิดมาให้มงแล้วก็เน้นแถว2แล้วก็เล่นลูกเตะมุมเอาเกมเนี้ยต้องเป็นแบบนั้น
El cabezazo
ผมว่าแววไม่ดีแล้ว
se ha ido por poco.
ยิงเน้นๆมง
No quiere entrar por más que haga las cosas bien, ella hace lo que quiere.
จ่อๆก็ออกเนี่ย นะครับ ดูแววไม่ค่อยดีแล้ว แล้วเกมนี้เจอแบบพวกตำนาน 700,000 กว่าด้วย ถ้าลบก็คือลบหมื่นนะ โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อแต่ละลูก
Se le fue la posesión al Manchester United. Se termina la primera parte.
เราดูแวะดูสถิติเนี่ย ส่งบอลโอเค นะครับ โอกาสของบอลโอเค ยิงโอเค จริงๆลูกเกมดีกว่า
Va a mover la pelota el Manchester United desde el medio.
ทั้งหมดครับฝั่ง ตรงข้ามมีโอกาส
Nos ponemos las pilas para arrancar.
แค่ ลูกนั้นอะลูกที่มันไม่คิดว่ามันไม่ควรเข้าด้วยซ้ำไปนะครับ ครั้งเดียวเป็นประตูเสียบอล ง่าย
¡Qué opción de pase!
นะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปปรับแผนนะครับ แบบนี้เนี่ยเราไม่ควรจะไปปรับนะ
Mira que se Dueño de la pelota.
เนี่ยเราควรจะเล่นต่อไปก่อน
Algo me dice que alguien quiere la pelota.
เอาประตูคืนให้ได้ครับ คือการส่งบอลเรายอดเยี่ยมอ่ะ
Didier Drogba.
เลี้ยงบอลก็ดีส่งตรงนี้ ถอยหน่อย
Buena entrada del Desailly.
ดึงจังหวะหน่อย โอ้มาเกเรเล่สวยส่ง ส่งผิดตัวหรือเปล่า คือจังหวะสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือแค่จังหวะสุดท้ายเนี่ย
Maravillosa acción defensiva.
ลูกเกมดีกว่าทุกอย่างครับ
Erling Braut Haaland.
ฝั่งตรงข้ามส่งบอลแทบจะไม่ตรง
Pase bastante peligroso.
แต่เนี่ยโดนแล้วเนี่ยโดนสวนกลับครับนะ
Zidane. Courtois la
แล้วก็โดนลูกเตะมุม
Esta vez sí que se tiró con alma y vida.
คือถ้า สภาพนี้นะผมบอก
Una más para el Manchester United.
เลยว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเว้ยแต่ว่าเราอ่ะไม่มีผู้เล่นสำรอง นะครับคือเราดีหมดทุกอย่างลูกเกมดีอะไรดีแต่ว่าจังหวะ จบสกอร์สุดท้ายมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
Se viene y le pega. Tapó Tiburcio, lo tapó Tiburcio.
อันเนี้ย ผมพูดตรงๆว่ามันไม่เกี่ยวกับแผนเลยครับมันคือฟอร์มการเล่นของตัวผู้เล่นดูดิไม่มีตัวไหนขึ้น6เลยครับนะโดนลูกเตะมุมอีกอันนี้คือจบแล้วเกมเราจบแล้ว
¡Avance, campeón!
อันเนี้ยถ้าท่านผู้ชมเจอเกมแบบนี้ท่านผู้ชมปล่อยจอยได้เลยครับมัน
Manchester Ahora sí parece
ไม่มีทางที่ท่านผู้ชมจะชนะหรอก
que van a tirar la ventaja. Son imparables.
ก็ตัวผู้เล่นเรามันแพ้อะ ถ้าเรานั่งดูกันจริงๆเราดูกันอย่าง
Cuando
ยุติธรรมนะครับ
este centro perfecto. Y el segundo acto
เกมมัน แพ้ก็คือมันแพ้ครับ
es el cabezazo que mete
เหมือน ฟุตบอลจริงๆแหละนัดไหนเรามันจะแพ้อะตัวเราดีกว่าเยอะนะเว้ยแต่
para que toda la gente se alegre.
ว่า
Y con esto la pizarra 2-0.
ก็มันจะแพ้อะ แผนมันเจาะไม่เข้าอ่ะ ก็คือจบนะครับ
Ya entramos en el último cuarto de hora de partido.
ถามว่ามีโอกาสได้ ยิงบ้างไหมก็มีนะแต่ว่าโอกาสมันเป็นแบบ
Se viene atacando, mira, está solo.
ไม่จะแจ้งอ่ะดูดิมันทำอะไรก็ไม่รู้เห็น ไหม
Parece que el árbitro lo ha visto bien. Será córner el último en tocarla, fue un defensor.
เดี๋ยวลอง
Parece que se viene una modificación en este equipo.
ปรับส่งให้มันเร็วขึ้น ในช่วงท้ายเกม มันก็ ไม่ยิงเนาะดูเลย
Gran pase puede ser.
จบแล้วครับแพ้แล้วเกมนี้แพ้ แล้ว
Viene Beckham.
แผนดีกว่าไม่สำคัญสำคัญที่
มันล็อกผล
Hola, y su chance.
ดูครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิง3ทีโอกาสจะแจ้ง3ทีเลยเห็นไหม
Impresionante para que esa pelota.
แผนเขาเป็นแผนสวนกลับด้วยแหละ
Se juega ya el minuto 90 y la final.
ตัวเราทำไม่ได้เองครับตัวเราทำไม่ได้เองเกม
Final del partido y qué dura derrota para el equipo de casa.
เนี้ย ผมถึง บอกว่าจริงๆแผนเรา
¿Qué se puede decir, Fernando?
เจอ แผน 4-2-3-1 อ่ะค่อนข้างเล่นลำบากครับจริงๆต้องออกไปเล่น
La verdad que la la defensa y la zona del medio fueron
ข้างๆ แต่ด้วยความที่เกมนี้มันดันทุลังเล่นอ่ะ
espantosas, pero terminaron con la diferencia de 2 goles.
นะทีมเราดันทุลังเล่นนะลูกเกมดีกว่าเยอะครับครองบอลดีกว่าโอกาสยิงนู่นนี่นั่นโอ้โหเนี่ยลบทีลบหมื่นนะครับ
Hay que
เนี่ยประมาณนี้แผนนะครับผมใช้แผนนี้ดันขึ้นมาช่วง 900,000 กว่าตอนแรกอยู่ท็อปกว่าๆเนี่ยโอ้โหหล่นลงมาแล้วเวลาเจอทีมประเภทแบบนี้มันมักจะแพ้อยู่แล้วนะครับเนี่ย เวลาได้เนี่ยได้ 5,000 ลบทีลบหมื่นเห็นไหม แต่ละตัว นะครับประมาณนี้ 4-1-2-1-2 Narrow ท่านก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับก็ดูการพ่ายแพ้บ้างแต่ว่าอยากให้ดูรูปเกมเป็นหลักว่า เรามีวิธีการปรับยังไงอะไรยังไงดูยังไงนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ฝากคอมเมนต์เหมือนเดิม ว่าอยากได้อะไรอยากดูอะไรนะครับแล้วก็ นิดนึงสำหรับเมื่อวานใครที่ยังไม่เห็นอัปเดตสถานการณ์ของตัว FIFA Mobile สักนิดหนึ่งวันนี้ตี 2นะครับ จะมีกิจกรรมเข้ามา 2 กิจกรรมด้วยกันอันแรกอัปเดตสักนิดหนึ่งก็คือ ตัว Prime Icon เซตใหม่นะครับ Prime Icon เซตใหม่ก็จะเป็นกุลิตโรลองบลอง ฟานบาสเทน เปียโร โรเบโต คาร์ลอส แบบที่คิดไว้เลยนะครับว่าจะมีกุลิตมา 115 ก็มาจริงๆนะครับนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่ 2 คือกำลังจะมีกิจกรรมใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ ที่ น่าจะมีบางคนเห็นแล้วนะครับ ชื่อกิจกรรมว่า New Record Breaker นะครับการ์ดสวยมาก ตัวที่น่าสนใจที่น่าเล่นเลยนะ ผมดูอยู่ก็คือ Sergio Busquets Jan Oblak นะครับแม็กอลิสเตอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลองไป รอดูว่าราคาไอ้พวกเนี้ยจะแพงมากน้อยขนาดไหน เพราะว่ามา 113 เลยนะ โอบัก 113 อเล็กซานโด 113 CDM 113 ไอ้อเล็กซานโดตัวเนี้ยน่าเล่น เผลอๆน่าเล่นกับโรเบโตคาร์ลอสอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอกันได้สำหรับตี 2อัปเดตคืนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า